สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินต้มเครื่องในวัวครับมื้อนี้ แล้วก็ตำแตงครับ ผักก็มีแต่บักถั่วครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทางไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่งานต่างประเทศครับ พี่สาวต่างประเทศ พี่ชายกรุงเทพฯครับ ทีมงานเอ็กซเรย์ แล้วก็ญาติพี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ มากินนำกันครับ มีตำบักแตงครับพี่น้อง เยี่ยมสิ่ง อันนี้ต้มเครื่องใน ต้มแซ่บครับ ในการ ตำบักแตงเปรี้ยวๆ แซ่บๆพี่น้อง บ่พี่บ่น้องครับ สบายไหมในกุดพี่น้อง เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าตดชิ้นนี้ไงพี่น้อง อันนี้แซ่บพี่น้อง เจ้าเอิ้นหยังวะ ลืมชื่อ ลืมอีกแล้ว <laughs> กินต้มเครื่องในกับตำบักแตง เข้ากันอยู่พี่น้อง แซ่บ โอ้ย ไปตัดผมใหม่พี่น้อง ต้มกันแซ่บๆ พี่น้อง ใส่ใหญ่ครับ คิดชื่อบ่ออกว่าอีหยังพี่น้อง มันแซ่บ โอ้ <coughs> โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินตำบักแตงกับไอ้ต้มแซ่บเครื่องในวัวครับมื้อนี้ แซ่บคักขนาดมื้อนี้พี่น้อง มานั่งกินอยู่ข้างบ้านคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้แสงแดดก็ มื้อนี้มันเป็นครึ้มๆ ครับ ออกเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แซ่บคักขนาดพี่น้อง อันนี้ก็ต้มแซ่บเครื่องในเนาะ เขาเจ้าเอิ้น เข้ากันอยู่พี่น้อง ตำบักแตงกับเครื่องใน โอเคครับ อาจารย์เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ